ความสำเร็จหรือความล้มเหลวในชีวิตของคนเรานั้นเป็นสิ่งที่อธิบายได้และต่อไปนี้คือคำอธิบายว่าทำไมคนบางคนจึงประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนั่นก็เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จก็มักจะมีอุปนิสัยแห่งความสำเร็จ10ประการดังนี้ 1. ตระหนักรู้ว่าเวลาของชีวิตมีจำกัด 2. ใช้เวลาทุกนาทีอย่างคุ้มค่าและระมัดระวัง 3. วางเป้าหมายแห่งชีวิตอย่างชัดเจน 4. ลงมือทำตามเป้าหมายอย่างมุ่งมั่น 5. ลงทุนในการพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง 6. ผูกมิตรทั่วหล้าเมตตาทุกคน 7. รักษาสุขภาพให้แข็งแรง 8. รักครอบครัวและกตัญญูกตเวที 9. ไม่กลัวความล้มเหลวและกล้าเริ่มต้นใหม่ 10. ประสบความสำเร็จแล้วใจกว้างไม่ขวางใครหันมาเป็นผู้ให้แก่สังคมคมธรรมประจำวันนี้ก็คือ มันสมองสองมือของมนุษย์ คืออาวุธที่ทรงความสำคัญต่อการประสบความสำเร็จของเราแต่ละคน